วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธวัชแซ่ห้ำ ผอ.สปป.นราธิวาสเขตสอง นำคณะรองผอ.สปป.นราธิวาสเขตสอง ซึ่งประกอบด้วยนายนุกูลชูนุ้ย นายสุพจน์มณีรัตนโชติ และนายพิรมจินทาดา ไปเข้าประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา และการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมขุนศิลป์ สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ซึ่งมีพลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มาเป็นประธานในที่ประชุม ทั้งนี้มีข้อราชการที่สำคัญต่างๆ ที่ได้มอบหมายให้หน่วยงานทางการศึกษา ดำเนินการในช่วงเปิดภาคเรียน อาทิ ความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอน ความพร้อมด้านอาคารสถานที่ ความพร้อมด้านสาธารณูปโภค ความพร้อมด้านบุคลากร และความพร้อมด้านการรักษาความปลอดภัยครูและนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านมาตรการรักษาความปลอดภัยครู ซึ่งจะต้องถือปฏิบัติตามแผนที่ได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อันอาจจะเกิดขึ้นได้